สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็ จะขอเว้า ภาษาอีสาน ผสมกับภาษากลางนะครับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวมื้อนี้ จะมาอัปเดต <coughs> สวนให้ ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับ ตรงนี้ก็เป็นสวน ครัวน้อยๆครับ ที่เฮ็ดไว้ ก็แบ่งโซนไว้ เป็นสวนครัวตอนนี้ก็ก็กำลังปลูก ถั่วอยู่ครับ กำลังปลูกถั่ว กับต้นกล้วยครับนี่ ต้นกล้วยปลูกไว้ข้างเลย ก็ปลูกถั่ว ปลูกบักนาว เอ่อเอา ข่ามาลงพี่น้อง นะถั่วเราเฮ็ดค้างไว้ละ คอยรอแต่ ให้มันขึ้น นี่ก็เป็นต้น มะละกอ เดี๋ยวพาเข้าเบิ่งข้างในพี่น้อง เราก็เปิดประตูเข้าไปปึ๊บตรงนี้เนาะ ยังมองไปเห็นสวนเลยพู้นครับ เห็นสวนเห็นสระว่ายน้ำ ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับมื้อนี้เนี่ย สวน ตรงนี้เพิ่น ปรับใหม่ เฮ็ดเป็นกระถางดอกไม้พี่น้อง เนี่ยครับไปเบิ่งข้างในพี่น้อง เนี่ยตรงนี้เพิ่นก็ เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปลูกต้นไม้ใส่นี่พี่น้อง นี่แหละรอบๆสระว่ายน้ำ ตรงนี้ก็ ทำละ ทำไอ้ศาลา ข้างสระว่ายน้ำ พาเข้าไปดู ตรงที่ ทำสวน ตอนนี้ก็ผ่านมาสองเดือน สวนตรงนี้ครับก็ เริ่มสวยแล้วครับเนี่ย ตรงนี้ฝั่งสระว่ายน้ำนะครับ ก็เริ่มสวยเริ่มติดละ ส่วนหญ้าของเราก็เขียวแล้วครับ ปลูกไว้ อันนี้มาเปลี่ยนครับ เอามาเปลี่ยนแล้วก็เริ่มติด เรียบร้อยแล้ว เริ่มเขียวสวยงามเลยครับ ต้นไม้ก็ชุ่มชื่นดีครับ ฝั่งนี้ก็ มี แค่นี้นะครับเนี่ย ก็ไม่เยอะดูแลง่าย มองเข้าไปในบ้าน อันนี้ก็ทางออก มาสวนครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าเรามองมา ตรงนู้นก็ประตู ประตูข้างครัวนะครับ ประตูมองมาสระว่ายน้ำ ตรงนี้สระว่ายน้ำก็ใสดีครับ อ่ะ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งที่เอาต้นมะกอกโอลิฟมาลง เราก็จะเดินผ่าน ประตูอีกฝั่งหนึ่งเข้าไปนะครับ เป็นประตูอีกฝั่งที่ จะเดินไปทางบ่อปลา เป็นประตูครับ เปิดประตูปุ๊บเข้าไป ก็จะมองเห็นเลยครับ เราจะมองมาทางบ่อปลา นี่ก็เป็นบ่อพญานาค เนี่ย ก็จะทำ โครงกระถาง แบบนี้ครับ ตรงพื้นก็ปูด้วยหินอ่อน คือหินเล็กๆหินกรวดลูกเล็กๆขาวๆครับ ตรงนั้นก็เป็นประตูออกมองออกมาสวน ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่าง หน้าต่างจะมองมาสวนนะครับ ตรงข้างหลังก็เป็นทีวี เนี่ยถ้าเรามอง ถ้าเรามองมาจากบ้านหลังนู้นครับนู่นกระจกอยู่นู่น มองมาก็จะเห็นน้ำพุตั้งอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ต่อนะครับ น้ำพุ ตอนนี้เริ่มติดเริ่มสวยแล้วครับดอกไม้ ดอกไม้ก็เริ่มสวยแล้วครับ ต้นดอกไม้ ตรงนี้ก็ต้น ที่เขาผสมอาหารของฝรั่งชอบกิน เนี่ยดอกไม้เราก็โอเคแล้วครับ ติดสวยงามเลยครับ จะให้ดูมุมกว้างๆ ตรงนู้นนะครับอาจจะย้อนแสงหน่อยอาจจะมืด ต้นมะกอกโอลิฟของเราก็อยู่นู่นครับ ตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์ครับ ต้นมะกอกโอลิฟจะลงท้ายเพื่อน ผ่านมาหนึ่งเดือนครับแต่ว่าสวนนี้ทำไปแล้วสองเดือนครบสองเดือน แล้วมะกอกโอลิฟเอามาลงทีหลัง ดอกไม้พวก นี้ก็เริ่มบานเริ่มเหลืองสวยงามเลยครับ อยากให้ดูใกล้ๆเลยครับต้นมะกอกโอลิฟก็จะออกมาแบบนี้ ของพี่ดุ๊กพานุเดช แกเอามาลง ก็จะตัดแต่งออกให้มันเป็นพุ่ม ตอนนี้กำลัง ใบกำลังแตกออกแล้วครับ กำลังแตกยอดแตกอะไรออกจะสวยครับถ้าเป็นพุ่ม ผ่านมา สองเดือนก็ เขียวชอุ่มแล้วครับ นี่วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดู ว่าสวนคุณศรีสุวัฒน์ คุณเอมมี่ ที่พี่ดุ๊กมาตกแต่งให้ นี่ชอบต้นอันนี้ แต่ว่าจะมีหนามครับต้นนี้ มองไปอย่างนี้ก็ต้นมะกอกโอลิฟก็ มองไปก็สวยครับ แต่ตอนนี้ก็กำลังแตกพุ่ม แตกใบออก วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดู ว่าสวนไปถึงไหนละสองเดือน แตกพุ่มแตกใบออก บ่อปลาของเราก็ น้ำวันนี้ก็เปิดน้ำใส่ วันนี้พ่อบ้านก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดู ใครเข้ามาเห็นคลิปก็ฝากกด ไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอดและให้กำลังใจพ่อบ้าน วันนี้พ่อบ้านก็ ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ ถ้าจะให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ